ท่านอ๋อง บทนำ ชวีถานเอ๋อ คุณหนูสี่แห่งจวนเสนาบดี สองปีก่อนเมื่อทราบว่าบุรุษในดวงใจของตน องค์ชายใหญ่ โม่อี้หวายกำลังจะเข้าพิธีมงคลกับพี่สาวของตน จึงตัดสินใจชนกำแพงเพื่อฆ่าตัวตาย แต่เมื่อลืมตาขึ้นอีกครั้ง นางกลับไม่ใช่นางคนเดิม โม่เหลียนเฉิง ท่านอ๋องคนสำคัญของแคว้นตงเย่ว์ ผู้มีอำนาจล้นฟ้าประจำเมืองหลวง ว่ากันว่าเรื่องใดก็ตามขอแค่เพียงมีชื่อของเขาเข้าร่วมด้วย ฮ่องเต้และองค์ไทเฮาจะยอมอ่อนข้อให้ถึงสามส่วน โม่จิ้งซวน องค์ชายสิบสี่ผู้ใสซื่อแห่งราชวงศ์โม่ เขาไม่ฝักใฝ่ในอำนาจ พี่แปดโม่เหลียนเฉิงคือบุคคลที่เขาเคารพรักมากที่สุด ไม่ว่าพี่แปดจะชี้ซ้ายเป็นขวาชี้ขวาเป็นซ้ายเขาก็พร้อมจะหลับตาเชื่อ โม่อี้หวาย องค์ชายใหญ่ บุตรชายของฮองเฮาในรัชกาลปัจจุบัน เพียงเพื่ออำนาจและบัลลังก์มังกร เขาพร้อมสละทุกสิ่ง แม้กระทั่งส่งชวีถานเอ๋อ สตรีในดวงใจให้เป็นภรรยาของน้องชายเขาก็ยอม เม่อเฟิงหยาง องค์หญิงสิบเก้า เพราะมีฮ่องเต้ที่คอยให้ท้าย นางจึงเป็นองค์หญิงในหมู่องค์หญิง ใจร้อนเจ้าคิดเจ้าแค้น แอบรักโม่เหลียนเฉิงพี่ชายต่างสายเลือดมาเป็นเวลานานแล้ว เมื่อเห็นเขาค่อยๆเปลี่ยนไปเพราะพระชายาที่เพิ่งแต่งเข้ามา นางจึงทนอยู่เฉยไม่ไหว จ้าวชิงหยุน ท่านหญิงหยุนแห่งจวนอันเล่อโหลว สตรีงมงายในรัก เพื่อได้เคียงข้างเขา นางยอมลดตำแหน่งเป็นอนุ ยอมเลี้ยงลูกของเขากับสตรีอื่น ยามอยู่ อยู่เป็นคนของเขา ยามตาย ตายเป็นผีของจวนอ๋องแปด